สวัสดีค่ะ <laughs> ได้มื้อจับฉลากแล้วเนาะค่ะเนาะ ไผสิได้เห็ด <laughs> ไผสิได้เห็ดไปซุปไปแกงเนาะค่ะเนาะ ข่อยก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะที่ให้ท่าโดน เพราะว่าสรุปแล้วข่อยบ่เป็นโควิด ผัวข่อยก็บ่เป็นเนาะค่ะ <laughs> ค่ะ ข้างหลังอะค่ะ ข้างหลังข่อยอะ ไฟมันสิแจ้งจักหน่อย <laughs> มันหลอดไฟมันอยู่หั่นค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เหลื่อมทางพุ้นเนาะ ข่อยก็สิพยายามยืนบังไว้เนาะ <laughs> จั่งบ่เหลื่อมตา <laughs> ค่ะ ข่อยมีเห็ดผึ้งไข่ยูหานสองถุงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าข่อยก็เลือกผู้ที่สิได้เห็ดผึ้งไข่ยูหานเนี่ยค่ะ คนละถุงน้ำหนักท่อกันค่ะ <laughs> ค่ะ ข่อยสิให้เขาเอิ้นอิหยังเกาะ วิธีเฮ็ดกินแหม วิธีต้มนะคะเนาะ ให้เฮ็ดตามที่ข่อยบอกเด้อค่ะ ที่ข่อยเขียนไว้ ข่อยสิติดแปะไว้เนี่ยค่ะ แปะไว้หน้าถุงนี่แหละ ให้เฮ็ดตามนั้นเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ถ้าบ่เฮ็ดตามนั้น ข่อยบ่รับประกันนะว่าพวกเจ้าสิแพ้หรือบ่แพ้เนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเห็ดผึ้งไข่ยูหานเนี่ย อยู่นี่เพิ่นบ่ต้องต้มค่ะ เพิ่นคือล้างแกงเลยเนาะ แต่ว่าสำหรับข่อย ข่อยอยากให้ต้มก่อนค่ะ ต้มเทน้ำถิ่มก่อนเนาะ เพราะว่าเห็ดเนี่ยมัน หมวกเห็ดนะคะ สีมันเป็นสีน้ำตาลเข้มเลยค่ะ ถ้าต้มแล้วเทน้ำถิ่ม มันสิสะอาดกว่ากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ให้เฮ็ดตามที่ข่อยเขียนบอกนะ สำหรับผู้ที่ได้เห็ดผึ้งไข่ยูหานไปกินเนาะค่ะเนาะ <laughs> อันนี้กล้องข่อยมันอยู่ต่ำค่ะ ค่ะ เนี่ย ที่ข่อยอบไว้นี่คือมีแต่เห็ดอ่อนนะคะ แต่ว่าหลังจากอบไปแล้วเนี่ย ข่อยก็บ่รู้ว่ามันสิอ่อนคือจั่งตอนที่ข่อยเก็บมาบ่นะ เพราะว่าอบแห้งแล้วอิหยังก็เปลี่ยนแปลงได้เนาะค่ะเนาะ ก็มีอยู่สองถุงเนาะ ผู้ที่สิได้เห็ดผึ้งไข่ยูหานไปลองกินเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็มี คือ คุณพี่อำพรพนา ศรีพุตตานะคะ ถ้าอ่านชื่อนามสกุลบ่ถูก ข่อยก็ขออภัยเด้อค่ะ เพราะว่าข่อยก็ปึกอยู่ ข่อยอ่านภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยบ่ค่อยออก <laughs> เพราะว่ามันต่างกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าข่อยสิอ่านแต่ภาษาอังกฤษคือภาษาอังกฤษไปเลย อันนี้ถ้าเป็นชื่อที่ว่าเป็นชื่อไทยแต่เขียนภาษาอังกฤษค่ะ ข่อยสิอ่านบ่ค่อยได้ค่ะ อันนี้บอกให้รู้เด้อ <laughs> ค่ะเนาะ คุณพี่อำพรพนา ศรีพุตตาเนาะ ก็ให้ส่งที่อยู่ <laughs> ให้ส่งชื่อที่อยู่ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ให้เป็นชื่อที่อยู่นามสกุลนะคะ ให้เป็นภาษาอังกฤษเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเพิ่นสิได้ลงในคอมพิวเตอร์ได้เนาะ พอมันอยู่โซนยุโรป เที่ยวที่แล้วข่อยส่งเป็นภาษาไทยค่ะ เพิ่นบ่สามารถพิมพ์เข้าได้ แล้วบัดนี้ ถ้าสมมุติว่าของเฮาหายจั่งซี้ค่ะ ข่อยสิบ่สามารถตามได้ แล้วข่อยสิบ่สามารถไปเคลมเอาเงินคืนได้เนาะ ถ้าเกิดพี่ๆส่งชื่อที่อยู่นามสกุลเนาะ เบอร์มือถือ เบอร์ที่ติดต่อได้นะคะ ค่ะ ให้เป็นภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะ หมายเลขโทรศัพท์ก็คือหมายเลขโทรศัพท์ของพี่ๆนั่นแหละค่ะ ค่ะ แล้วก็ข่อยสิได้เวลาข่อยเอาไปส่ง เพิ่นสิได้ลงในคอมพิวเตอร์ได้เนาะ ค่ะ อันนี้พี่อำพรได้ไปแล้วเนาะ เป็นเห็ดผึ้งไข่ยูหานนะคะ แล้วก็มีคุณพี่ทัศนีค่ะ คุณพี่ทัศนี สมมุติดีนะคะ ช่วยส่งชื่อ นามสกุลแล้วก็ที่อยู่ เบอร์มือถือมาให้ด้วยนะคะ ให้ส่งมาในวิดีโอนี้เด้อค่ะเด้อ เท่านั้นเด้อ เนาะ เพราะว่าข่อยบ่ค่อยได้ลงวิดีโอ บัดนี้ก็อาจ พี่ๆอาจสิหายไป มันอาจสิบ่เด้งขึ้นหรืออิหยัง ถ้าบ่ได้กดติดตามเนาะ ค่ะ คุณพี่ทัศนี สมมุติดีได้เห็ดผึ้งไข่ยูหานไปทานนะคะ ทำตามที่ข่อยเขียนบอกไว้เด้อค่ะ อย่าเฮ็ดเกินที่ข่อยบอกเด้อ ให้เฮ็ดตามที่ข่อยบอกเท่านั้นนะ ก่อนที่สิเฮ็ด ก่อนที่สิเอาไปแกงใส่หน่อไม้ แกงใส่ผักขาเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งไข่ยูหานนะคะ <laughs> ค่ะ มีสองท่านที่ได้เห็ดผึ้งไข่ยูหานไปทานนะคะ <laughs> ค่ะ แล้วก็เห็ดของหนูไม่เยอะนะคะ ก็ขออภัยด้วยที่ให้ได้บ่ทั่วถึงเนาะค่ะเนาะ เพราะหยัง เพราะว่าเห็ดหลังจากอบแล้วมันได้บ่หลายค่ะ พอมันแห้งแล้วมันได้บ่หลายเลย <laughs> จากที่ข่อยไปเก็บเป็นกองๆอะค่ะ แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่มันสด ข่อยก็คือฝรั่งเขาสั่งเนาะ ฝรั่งเพิ่นสั่ง ข่อยก็ขายให้เพิ่นไปจั่งซี้นะ เพราะมันเป็นเห็ดสดเนาะ ฮอดบ่พอขายพี่น้องเอ้ย เห็ดดำนะคะ บ่พอขายอีหลี เพิ่นฮอดอยากได้อีก แต่ว่าข่อยบ่มีเวลาไปเก็บอีก บัดนี้ข่อยก็เสี่ยงไว้ <laughs> ข่อยเสี่ยงเห็ดแห้งไว้ <laughs> เพราะว่าเอาไว้ถ้าแจกแฟนคลับเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ข่อยบ่ให้เพิ่น แห้งๆเพิ่นก็ซื้อนะ แต่ว่าข่อยบ่ขาย <laughs> ข่อยเอามาเสี่ยงไว้ <laughs> ค่ะ จะมีสองท่านนะคะ ที่จะได้เห็ดดำนะคะ ที่ตุ๊ข่อยไปเก็บล่าสุดเนี่ยนะคะ มันแห้งแล้ว เห็นบ่คะ กองบักใหญ่ค่ะ แห้งแล้ว นี่น้ำหนักเท่ากันนะคะ ไม่ต้องกลัวน้อยใจนะ เพราะว่าให้ท่อกันเบิดสุคน <laughs> ค่ะ ตอนแรกข่อยคิดว่าสิแจกหลายคน เพราะหยัง เพราะว่าข่อยกะว่าสิแบ่งเป็นถุงบ่ใหญ่ กะว่าได้แกงหนึ่งซี้เนาะ บัดนี้ข่อยบ่สามารถกะเกณฑ์ได้ว่าแกงหนึ่งนี่มันสิหลายปานใด เพราะว่าเห็ดมันแห้ง เห็ดมันแห้งแล้วมันก็ยุบลงตั้งเยอะตั้งแยะเนาะค่ะเนาะ ข่อยก็เลยตัดสินใจว่าให้เป็นจั่งซี้ไปเลยค่ะ เพราะว่าพี่ๆจะได้กินให้อิ่ม <laughs> เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ให้ทำตามที่หนูบอกเท่านั้นนะคะ หนูจะติดไว้ว่าวิธีต้ม วิธีทำกิน ให้ทำยังไงเนาะ ให้เฮ็ดตามที่ข่อยบอกเด้อค่ะเด้อ เห็ดอันนี้บ่มีเห็ดมีพิษนะคะ เพราะว่าเห็ดอันนี้เป็นเห็ดที่ว่าคนสวีเดนเขาเก็บมา เขาล้าง ไม่รู้เขาล้างหรือเปล่านะ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยล้างเห็ดเนาะ เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดกินเลย เพิ่นสิบ่ต้ม เพิ่นสิบ่ต้มเทน้ำถิ่ม คือข่อย คือคนไทยเฮ็ดกินนะคะเนาะ ค่ะ ก็นั่นหมายถึงว่าเห็ดพวกนี้ถ้าเกิดไม่ต้มก็แกงกินได้ค่ะ เนาะ แต่ว่าสำหรับข่อย ข่อยมักต้มแล้วเทน้ำถิ่มก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเห็ดมันสิสะอาดเนาะ โอเค อันนี้ให้เป็นถุงอย่างนี้เลยนะเนี่ย <laughs> ค่ะ เพราะว่าสิแพ็คใส่ลังค่ะ เห็ดอันนี้บ่สามารถแพ็คใส่เป็นซองได้ค่ะ เป็นซองที่มีกันกระแทกข้างในเนาะ เห็ดอันนี้สิใส่บ่ได้ค่ะ ก็เลยต้องให้เป็นจั่งซี้ เพื่อว่าสิได้ใส่ลังได้เนาะค่ะ ใส่กล่อง แล้วเห็ดมันสิบ่มุ่น เพราะว่าเห็ดอันนี้มันสิมุ่น มุ่นง่ายค่ะ ขนาดข่อยจับในถุงนี่ข่อยก็จับระวังค่ะ เพราะว่ามันสิกรอบค่ะ กรอบแล้วบัดนี้ ถ้าพวกเจ้าเอาไปแช่น้ำ พวกเจ้าสิเห็นว่ามันสิเป็นหักเบิดซี้นะ ข่อยก็เลยตัดสินใจ แจกเทื่อเดียวแบบนี้ไปเลยค่ะ สำหรับพี่ๆที่โชคดีเนาะค่ะเนาะ ก็ได้เนี่ยค่ะ ได้แกงหลายเทื่ออยู่ค่ะ <laughs> เนาะค่ะเนาะ ก็แช่น้ำให้มันคืนโตก่อนเนาะ จั่งเอาไปแกงเด้อค่ะเด้อ ถ้าเทื่อแรกก็ลองแช่ไว้ตอนกลางคืนนะคะ หรือว่ากลางวันเนี่ยค่ะ ลองแช่ไว้ตอนเช้า แล้วพี่ๆสิได้เบิ่ง สิได้รู้ว่า มันใช้เวลาโดนปานใดแล้วก่อนที่มันสิสดขึ้นมานะคะเนาะ แล้วพี่ๆก็วางแผนเอาเองพี่ๆสิแกงตอนใด กะว่าแซ่ตอนนี้มันสิได้แกงเวลานี้พอดีจังเสียนะ ความหมายข่อยนะ ค่ะ อันนี้ได้กินโดนเลยละค่ะ เนี่ย ดอกหลุด ค่ะบ่มีเห็ดอื่นผสมนะคะ เป็นเห็ดดำอย่างเดียวอันเนี้ย ข่อยสิส่ง DHL ไปเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ อันนี้เป็นของผู้ใดเนาะ พันได้อ่านชื่อได้เนาะนี่ <laughs> เพราะว่า คุณพี่อัมพรพนาได้เห็ดผึ้งเนาะ แล้วก็คุณพี่ทัศนีได้เห็ดผึ้ง อุ้ยขออภัยค่ะ แล้วก็มี คุณพี่ จินตนานะคะ เตยจังรีดนะคะ อันนี้คุณพี่จินตนาเป็นเพื่อนกันทางเฟซอยู่แล้วเนาะ ส่งชื่อที่อยู่ นามสกุลนะคะเนาะ เป็นภาษาอังกฤษส่งมาให้หนูทางMessenger ก็ได้ค่ะ คุณพี่จินตนาเพราะเราเป็นเพื่อนกันทางเฟซอยู่ นะคะเนาะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ให้คุณพี่จินตนา นะ ถุงเบ้อเร่อเลยอ่ะ แต่น้ำหนักน้อยนะ ดูเยอะเหมือน2 โลเลยนะ แต่น้ำหนักไม่กี่กรัมเองค่ะ <laughs> เพราะเห็ดมันแห้งเนาะ ก็ให้เอาไปลองกินเนาะ ให้อิ่มเลยค่ะ ให้อิ่มทั่วหน้าเลยค่ะ กินอิ่มทั่ว เขาเอิ้นอีหยังให้อิ่มทั้งครอบครัวนะคะ <laughs> ค่ะ เหลืออีกท่านหนึ่งเนาะ คือคุณพี่ปราณีมาศปัญญานะคะ เพราะว่าครั้งก่อนนั้นคุณพี่ยังไม่ได้รับเนาะค่ะเนาะ คุณพี่ปราณีนี่ค่ะ เพราะว่า ครั้งก่อนนั้นใครได้บ้างจำไม่ค่อยได้ค่ะ เนาะ กะถ้าซ้ำคนก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะข่อยจำบ่ได้ว่าข่อยให้ไผแน่ปีช่วงเทื่อแรกนะคะเนาะ ค่ะ คน เนี่ยค่ะ อันนี้ของคุณพี่ปราณีนะคะ <laughs> ค่ะ คุณพี่ปราณีมาศปัญญา ส่งชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษ มาลงเม้นไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ค่ะส่งเขียนลงในอันคอมเมนต์ของวิดีโอนี้เท่านั้นเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ชื่อนามสกุลที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เบอร์โทรเบอร์โทรนะคะเนาะเบอร์ที่ติดต่อได้เนาะเพราะว่าสิให้เพิ่นลงคอมพิวเตอร์ให้เนาะ เวลาส่งนะคะ ต้องใส่ ต้องเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าคีย์บอร์ดเพิ่นบ่มีภาษาไทยค่ะ <laughs> เนาะถ้าเกิดของหายหรืออิหยังเสียข่อยสามารถเคลมเงินคืนได้เนาะก็ให้พี่ๆช่วยหนูทางนี้ด้วยนะคะ <laughs> หมดแล้วค่ะ เพราะว่า ปีนี้ ได้กันแค่สี่ท่านนะคะ เพราะว่า เห็ดมันหน่อยค่ะ เพราะว่าเห็ดแห้งมีบ่หลาย เพราะว่าเห็ดแห้งข่อยได้แบ่งให้หมู่ผัวไปนำคือกันนะคะเนาะให้เพิ่นสองถุงหรืออิหยังซี้ล่ะ เพราะว่าเพิ่นดีกับข่อยนะข่อยก็เลยแบ่งให้เพิ่นเนาะค่ะ มันก็เลยบัดนี้เห็ดก็เลยเหลือส่ำเนี่ยค่ะ แล้วไอ้ที่เหลืออยู่ของข่อยตอนเนี้ยคือเห็ดมันปู เห็ดมันปูกับเห็ดดินรวมๆค่ะข่อยบ่อยากให้เห็ดดินเพราะหยังเพราะว่าข่อยบ่มั่นใจว่า เห็ดดินที่ข่อยอบไว้เนี่ย เอาไปแช่น้ำเนี่ยมันสิคืนโต มันสิคืนโตให้แท้ๆบ่ข่อยบ่แน่ใจค่ะ เพราะว่าจากที่ข่อยลองเฮ็ดเบิ่งเนาะข่อยลองเฮ็ดเบิ่งนะเพราะหยังที่มันคืนโตเพราะหยังเพราะว่าข่อยหัวกะอบแห้งไป2มื้อแล้วบัดนี้ข่อยเอามาแช่น้ำมันก็เลยคืนโตง่ายแต่บัดนี้ข่อยอบแห้งไว้โดนแล้วหลายเดือนแล้วข่อยบ่มั่นใจว่ามันสิคืนโตให้เฮาบ่มันสิคืนโตให้ข่อยบ่จั่งซี้นะข่อยก็เลยบ่มั่นใจข่อยก็เลยเอาไว้หั่นแหละเอาไอ้ที่มันดีๆดีกว่าเนาะเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะก็นี่ค่ะอันนี้เห็ดผึ้งของได้สี่ท่านก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะแจกบ่ทั่วถึงก็บ่เสียใจกันเนาะเอาไว้หน้าร้อนปีนี้เนาะข่อยก็อาจสิได้ไปเก็บอยู่ดอก แต่ผัวบ่ฟ้าวกลับบ้านวะ <laughs> ค่ะนี่ค่ะ ของฝากจากสวีเดนเด้อค่ะเด้อ <laughs> ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามแล้วก็รับชมเด้อค่ะ ที่ได้มาก็ตอบแทนเพื่อนๆด้วย ส่งแบ่งเห็ดให้กินด้วยกันค่ะ <laughs> จ้าก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ดีใจที่พี่ๆเพื่อนๆป้าๆทุกคนเนาะมาติดตามข่อยข่อยก็พยายามปรับปรุงช่องเจ้าของให้ดีที่สุดละค่ะ เพราะว่าข่อยบ่เก่งเนาะเรื่องพวกนี้ เนี่ยค่ะ นี่คือ ของฝากจากสวีเดนเนาะจากช่องจงคนภูเวียงกะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็บอกต่อๆกันเข้ามารับชมติดตามเนาะค่ะเนาะเป็น FC ข่อยก็มีของตอบแทนแบบนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าข่อยขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามารับชมวิดีโอข่อยบางเที่ยก็เวียนหัวบางเที่ยก็ตาลายก็ขออภัย <laughs> เวลาเก็บเห็ดมันตื่นเต้นค่ะ มันสิลืมโต ข่อยสิลืมโตเนาะ <laughs> ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะ ก็สิพยายามปรับปรุงให้ดีที่สุด <laughs> จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า อย่าลืมส่งชื่อที่อยู่ค่ะ นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษลงใต้วิดีโอนี้เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ